สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูเคล็ดลับสำหรับการเลี้ยงบัวในโอ่งนะคะ ให้สวยงามอย่างที่เราเลี้ยงขอบอกว่าโอ่งลูกนี้เนี่ยเราปลูกแค่ครั้งเดียวเองนะคะ ยังไม่เคยเปลี่ยนดินใดๆเลยค่ะ แต่ก็ยังงามแบบนี้นะคะ ออกใบออกดอกให้ดูแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็ออกดอกเยอะมากๆเลย และเคล็ดลับสำหรับ การเลี้ยงบัวในโอ่งนะคะ อย่างแรกเลยสำคัญมากๆก็คือน้ำค่ะ น้ำเนี่ยอย่าให้แห้งนะคะ ให้มีน้ำตลอดค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือบัวต้องปลูกกลางแจ้งค่ะ ให้เขาได้รับแสงแดดนะคะ อย่างน้อยครึ่งวันค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ โดนแดดตั้งแต่เช้าถึงบ่ายเลยค่ะ และสามนะคะก็คือ โอ่งที่เราวางเนี่ยจะต้องไม่ร้อนนะคะ ถ้าวางโอ่งไว้กลางแจ้งเลยเนี่ยมันจะร้อน ร้อนแล้วน้ำเนี่ยมันก็จะร้อนดินร้อนทำให้บัวไม่ยอมแตก ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าเราปลูกต้นไม้รอบๆโอ่งนะคะ เห็นไหม ก็คือจะช่วยบังแสงบังแดดให้กับโอ่งทำให้โอ่งเราเนี่ยมีความเย็นตลอด แล้วก็น้ำในโอ่งก็เย็นตลอดเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการเติมดินค่ะ เราจะต้องมีการเติมดิน เติมปุ๋ยให้กับบัวของเราด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำปุ๋ยบำรุงดินเร่งดอกให้กับบัวกันค่ะ สูตรนี้เนี่ยเพิ่มดินให้กับบัวด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเติมดินบ่อยค่ะ แล้วมาดูสูตรปุ๋ยที่เราใช้นะคะ ก็คือนี่เราใช้เป็นเอา ไปหาดินที่แบบว่าเหนียวเหนียวในสระก็ได้นะ แต่ว่าช่วงนี้ในสระเราไม่มีดินเหนียวนะ เราก็เลยใช้เนี่ยค่ะ ดินแข็งๆก้อนๆแบบนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเติมด้วย อี เอ็ม ค่ะ ที่เราทำไว้นะคะ ใส่ลงไป ถ้าไม่มี อี เอ็ม ก็พวกจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อย เพื่อให้ดินเราเนี่ยมีความนุ่มก่อนค่ะ แช่ดินไว้อย่างนี้นะคะ สักพักหนึ่งก่อนค่ะ หลังจากดินที่เราแช่ไว้นะคะ เป็นดิน เหนียวแล้วนะคะ คือ หมาดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็จะใส่ตัวช่วยนี้ต่อนะคะ ก็คือปุ๋ยของเรา อันนี้เป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ ที่เราหมักไว้ ท่านผู้ชมอาจจะมีเป็นปุ๋ย เนี่ยค่ะ ปุ๋ยคอกหมักนะคะ ใส่ไปในอัตราที่เท่ากับดินค่ะ คือเราใส่ดินหนึ่งส่วน เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกหมักของเราเนี่ยหนึ่งส่วนใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้ อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ ใส่แก้ว เอ้ย ใส่กระป๋อง ใส่โหลไว้นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ไปสองช้อนชาค่ะ ใส่ไปเลย แบบนี้ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ ถ้าว่าน้ำมันน้อยไปเนี่ยคือมันข้นไปแบบนี้นะคะท่านผู้ชมก็เอาน้ำเติมได้อีกอันนี้ก็คือน้ำผสมกับ อี เอ็ม นะคะหรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าท่านผู้ชมมีจุลินทรีย์ตัวไหนเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้นะคะจุลินทรีย์เจ้าปลวกน้ำซาวข้าวอะไรได้หมดนะ เอามาใส่ค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะเหมือนเราผสมแป้ง นั่นแหละค่ะก็คือเราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะรอให้ดินหมาดๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ หลังจากที่ดินที่เราผสมไว้เนี่ย เริ่มหมาดนะคะเราก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ละค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะก็ผึ่งไว้ในร่มค่ะประมาณวันสองวันนะคะก็เริ่มเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ไม่ต้องไปตากแดดนะคะก็คือผึ่งไว้ในร่มก็พอทีนี้เมื่อได้แบบนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปใช้กับบัวกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือโอ่งบัวที่ดาวปลูกไว้จะให้ดูน้ำนะดาวไม่ได้ใส่น้ำเยอะก็คือใส่แค่พอมีน้ำแค่นี้พอค่ะ แล้วก็ดินที่เราผสมไว้เนี่ยก้อนปุ๋ยนะคะโอ้ยใบบังนะคะ ยัดลงไปเลยตรงข้างๆนะคะริมๆเนี่ยยัดลงไปแค่นี้เองค่ะดาวก็จะใส่ประมาณ ห้าหก ก้อนเลยนะคะ ก็ใบบัวนะคะที่ เหี่ยวแล้วนะคะแห้งแบบนี้เนี่ยเอาออกเลยค่ะเราก็จะดึงออกนะ โอ้ย ถ้ามีกรรไกรตัดได้นะคะเนี่ยเอาออกให้หมด เอาเฉพาะใบที่เขา เติบโตขึ้นมานะคะนี่เนี่ยดึงออกไปนะคะ เดี๋ยวดาวจะใส่ปุ๋ยให้ดูต่อนะ ทีนี้เนี่ยก็เราจะได้เป็นการนอกจากบัวของเราจะได้ปุ๋ยแล้วนะคะก็เป็นการได้ดินเพิ่มด้วยค่ะเพราะว่าบัวเนี่ยเขาต้องการดินใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาตลอดนะคะ พอเราได้ใส่ลงไปเนี่ยในก้อนนี้มันจะมีทั้ง ปุ๋ยนะคะแล้วก็มีพวกจุลินทรีย์ที่น้ำที่เราเติมไปด้วยค่ะก็คือเป็นการบำบัดดินไปในตัวด้วยนะคะ สำหรับการใส่นะคะเราจะใส่อยู่ที่ อาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะเนี่ยอัดลงไปแค่นี้ แค่นี้เองนะคะ ก็มีแค่นี้เองค่ะสำหรับการปลูกบัวให้งามตลอดทั้งปีนะคะ ท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยค่ะกับปุ๋ยสูตรนี้เนี่ยสามารถเอาไปใส่พวกไม้น้ำต่างๆได้ด้วยนะคะนอกจากบัวเราก็ยังใส่เป็นพวก บอนน้ำสวยๆก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีง่ายๆในการเลี้ยงดูบัวในอ่างในโอ่งนะคะหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะเลี้ยงในภาชนะใดๆก็ได้ก็สามารถเอาสูตรที่ดาบอกเนี่ยไปใช้ได้เลยค่ะก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองทำตามกันดูนะคะจะได้มีบัวสวยๆเอาไว้ประดับหน้าบ้านกันค่ะสวัสดีค่ะ